One day trip ที่ท่าฉลอมมีอะไรกินมั่งไหนดูซิอะอะก่อนไปถึงขอแวะตรงนี้ก่อนเลย ร้านส้มตำปากทางเข้ากระซ้าขาว เป็นร้านส้มตำที่ดังเรื่องไก่ย่าง ที่เด็ดคือปีกไก่คาราเมล เพราะความฉ่ำซอสเค็มนิดหวานหน่อย ยังมีไก่อบโอ่งที่จิ้มจุ่มซอสจนเข้าเนื้อ เนื้อนุ่มสุดๆ เข้ามาที่ตลาดสดเทศบาลท่าฉลอมก๋วยจั๊บจ่านวย มีทั้งก๋วยจั๊บข้าวหมูแดงหมูกรอบและขาไก่ตุ๋นก๋วยจั๊บอร่อย หมูกรอบทำเอง เส้นก๋วยจั๊บดีงามมากอร่อยเรียบง่ายนั่งสบายได้ใจไปเลย เดินต่อทะลุซอยไปร้านข้าวต้มเฮียฮวด แวะซื้อขาหมูน้ำแดงกลับบ้านหน่อยดีกว่า เห็นมืดๆแบบนี้เป็นร้านข้าวต้มชื่อดังของที่นี่เลย ขายกันตั้งแต่เช้า ขาหมูเป็นสูตรโบราณ เห็นสีก็รู้แล้วว่าไม่เหมือนใคร หนึบหนับเคี้ยวนุ่มอร่อยจนอึ้งอ่ะ หากินแบบนี้ยากแล้ว เจ๊ไหมปลายี่สนทุบของดีประจำถิ่นที่มีขายอยู่หลายร้าน เราไม่พลาดแน่ ย่างมาหอมหอมแล้วทุบให้เนื้อฟู มีกระดูกอ่อนแทรกให้เคี้ยวกรึบๆ จิ้มน้ำจิ้มสามรสเพลินมาก พุ่งเป้าไปที่ร้านเจ๊น้อยหอยทอดด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม ปิดจ้า แล้วร้านแดงผัดไทยอ่ะ ปิดอีก เฮ้ย งั้นขอไปพักใจแป๊บที่ Everyday หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ Cafe คาเฟ่ feel ดีคั่วกาแฟเองซะด้วย มีเมล็ดให้เลือกหลายตัว นั่งผึ่งพุงตากแอร์เย็นๆ รอเวลาหิว ร้านต่อไปเราต้องได้เราต้องโดน ซิ่งรถประจำตำแหน่งไปที่ เจ๊ไพรริมเขื่อน ร้านอาหารทะเลอร่อยแบบไม่ต้องหรูแต่สดคุ้ม และที่สำคัญมีเกี๊ยวปลาทอดเจ้าดัง ตีไห่ฮงขายด้วย ชมวิวปากอ่าวลมเย็นๆสบายใจ ขอของหวานตบท้ายอีกสักหน่อยข้าวเหนียวมะม่วงน้องแอน เป็นร้านขายขนมหวานที่ข้าวเหนียวมูนอร่อยตัวจริง ขายมะม่วงอกร่องแท้แค่ปีละครั้ง อร่อยยันถั่วทองน้ำตาจีไหลอ่ะ ท่าฉลอมเมืองเล็กๆ แต่มีเสน่ห์น่ารัก ยังมีร้านเด็ดซ่อนอยู่ที่ไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย เพื่อนกินหาง่ายพร้อมลุย